Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ โอ้วันนี้อากาศดีมาก เดี๋ยวให้ดู อากาศดีขนาดไหน ดีมาก คือแบบแดดแบบดีมาก มันมันทำให้เรารู้สึกว่าต้องออกมาแล้วล่ะ วันนี้วันนี้วันศุกร์นะคะ Black Friday กลับมาอีกครั้ง <laughs> so แอร์สำหรับอันนี้นะคะเขาพูดอะไรไม่รู้ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ อยากจะโฆษณาหนึ่ง อยากบอกว่าใครที่ยังไม่ได้เข้าไปร่วมรายการนะคะ คลิกเลย อย่ารอ อย่ารอ รายการวันนี้ก็คือตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม จันทร์อังคารพุธนี้ที่จะถึงนี้นะคะ English for Success มี มีโปรแกรมนะคะ ซึ่งเป็น สาม วันนะคะ Booster สาม วันนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะ เป็นอังกฤษ for business จริงๆเลยนะคะ ก็อย่างตัวอย่างเช่นสมมติว่าอ่ามันจะมีทั้งหมด สิบสอง step นะคะ แต่ว่าเชนจะเอา step บาง step เนี่ยมาแชร์กัน มาให้ความรู้ มาให้trick กับทุกท่านนะคะ ที่เข้าเรียนเข้ามาที่ English for Success นะคะ ซึ่งก็อย่าลืมนะคะ คลิกเข้าไป register ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราไม่บอกว่าเราจะเข้านะคะ ก็จะไม่ได้ลิงก์เข้าซูมนะคะ ซึ่งจะเป็นลิงก์เข้าสามวันนะคะ บอกเลยว่ามันดีมากนะคะ อ่ะอย่างของฝนที่ไปเรียนมานะคะ เดี๋ยวนั่งนั่งนั่งอธิบาย อ่ะ อันนี้อยู่ที่ Cable Street นะคะ ด้านหลังนี้เป็นเอ่อเป็นบ้านนะคะ อยู่แถวๆด้านนู้นเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าร้านอาหารเยอะมาก ซึ่งมีร้านอาหาร Chinese อยู่แถวๆนี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงรีบลงเลยนะคะ เพราะว่าเหลือไม่กี่วันแล้วนะคะ จะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม จันทร์อังคารพุธนี้นะคะ ลงเลยนะคะสำหรับ บทเรียนที่ของ English for Success เนี่ยเขาทำอะไรนะคะ English for Success เนี่ยยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราจะ present งาน อันนี้เป็นหนึ่งใน สิบสอง step นะคะสมมติว่าเรา present งานใช่ไหมภาษาอังกฤษ ก็เวลา present เนี่ยเขาจะไม่ได้บอกหรอกว่า present อันเนี้ยเราจะต้องใช้คำศัพท์ไหน รูปประโยคไหน แล้วจำแล้วมา present ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่แนววิธีการสอนของ Shane Mackey นะคะ แต่วิธีการสอนเนี่ยเขาจะสอนเนี่ยทำยังไงให้เราพูดแบบ persuade ได้ทำยังไงให้เราพูดแล้วน่าเชื่อถือทำให้ยังไงให้ใช้ภาษาแบบภาษาอังกฤษธุรกิจได้นะคะ แล้วก็จะมีอ่า step by step ให้ด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญพูดยังไงให้เหมือน Shane Talk อันนี้สุดยอดนะสุดยอดนะ ก็เลยเป็นอะไรที่อยากให้ทุกคนนะคะ ลองลองเข้ามานะคะ จอยกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่กลุ่มนะคะ ซึ่งมันดีมาก แล้วมันมันแบบโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่สุดยอดมากๆ อยากให้ทุกทุกคนได้เข้า ทุกคนได้ลองนะคะ ยังไงก็เจอกันค่ะ คลิกลิงก์ข้างล่างนี้นะคะสำหรับเข้ากลุ่ม บ๊ายบาย see you วันนี้ก็มาบอกอย่าลืมนะ สาม วันฟรีนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย